โว้โวตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นไปบนยอดเขาที่มีความสูงถึง สองพัน เมตร สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark เนี่ยพาคุณมาเที่ยวเกนติ้งไฮแลนด์นะครับซึ่งอยู่ที่มาเลเซียแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปส่วนขยายที่เป็นฉบับเต็มซึ่งก่อนหน้านี้ Mua Mark ก็มีทำคลิปรวมแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับแต่อันนี้จะมาขยายในแต่ละจุดเลยทีเดียวนะครับไปดูกันว่ามีอะไรถ้าพูดถึงการมามาเลเซียนะครับจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือที่แห่งนี้นั่นเองครับซึ่งมันจะอยู่บนยอดเขาสูงถึง สองพัน เมตรจึงทำให้อากาศเนี่ยมีความหนาวเย็นมากนะครับแต่ก็ไม่ได้หนาวถึงขั้นแบบติดลงติดลบอะไรขนาดนั้นนะครับก็แค่เย็นๆและการเดินทางนั้นต้องขึ้นมาด้วยกระเช้าเท่านั้นนะครับถึงจะได้ feeling นะครับทีนี้พอเราเดินทางมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ในบนชั้นบนสุดนะครับของเกนติ้งไฮแลนด์ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับขนาดใหญ่มหึมานะครับที่เป็นตึกศูนย์กลางซึ่งถ้าเกิดเราลงมาเรื่อยๆเราจะเห็นเลยครับว่าในโซนที่เป็นภายในของอาคารเนี่ยจะเต็มไปด้วยการแบ่งโซนอย่างเช่นเป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นแบบภายในนะครับเล่นแบบ ทรี ดี นะครับและแม้กระทั่งในเรื่องของการเล่นคาสิโนนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ Mua Mark เนี่ยกำลังเดินลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สังเกตเห็นบรรยากาศและทิวทัศน์นะครับว่ามีความกว้างใหญ่มากๆสมกับที่เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เราต้องใช้เวลาหนึ่งวันอยู่ที่นี่เลยทีเดียวนะครับเอาประมาณว่ามีหมื่นหมดหมื่นได้เลยนะครับสำหรับการมาเที่ยวนะที่แห่งนี้เพราะงั้นใครที่เดินทางมาก็อย่าลืมเตรียมตัวเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะครับเกนติ้งไฮแลนด์นะครับเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่ถ้าเกิดเราจะมาอยู่จริงๆอ่ะเราสามารถค้างได้หลายๆวันเลยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมให้เราทำอ่ะเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นดูจากแผนที่ตรงนี้ก็รู้ครับนี่คือแผนที่ของตัวเกนติ้งข้างในซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะมีทั้งโซนที่เป็นภายในนะครับแล้วก็ outdoor ข้างนอกนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากคิดง่ายๆแล้วกันครับว่าภายในอ่ะขนาดยัดชิงช้าสวรรค์เข้าไปได้เลยครับเนี่ยบ้านเราเรียกแบบชาวไทยเลยนะแต่ว่าในมุมของเขาเนี่ยเขาจะยัดพวกเครื่องเล่นที่เหมือนกับสวนสนุกต้องมีครับอย่างเช่นพวกสวนสนุกแบบชิงช้าสวรรค์เอ่ยหรือว่าเครื่องเล่นแบบเป็นเหมือน roller coaster ที่อยู่ด้านในอาคารนี้ซึ่งณตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราแค่ท่องเที่ยวก็เกินครึ่งวันแล้วนะครับแต่ Mua Mark เนี่ยเรามาเดินทางแต่เช้าแล้วเรามีเวลาแค่เพียงไม่ถึงหนึ่งวันเพราะงั้น Mua Mark จะขออนุญาตพาทุกคนเดินมาสู่ด้านนอกนะครับซึ่งจะมีโรงแรมให้เราได้พักครับมีจุดที่เป็นโรงแรมมากกว่าสิบแห่งนะครับซึ่งเราสามารถเลือกที่จะพักได้แต่ Mua Mark เนี่ยพักเป็นด้านล่างมานะครับแล้วก็ขึ้นกระเช้าตัวเอ่อ Awana Skyway ขึ้นมาแทนนะครับก็คือเป็นการทัวร์ภายในหนึ่งวันนั่นเองครับและที่แห่งนี้นะครับก็คือสกายเวิลด์นะครับสกายเวิลด์เนี่ยจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเกาะของสิงคโปร์เลยทีเดียวนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเครื่องเล่นนะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นหลายๆแบบนะครับเป็นเหมือนสวนสนุกภายในขนาดใหญ่เลยทีเดียวตัดออกมานะครับหลังจากสวนสนุกแล้วนะครับพอเราขึ้นมาด้านบนเที่ยงอีกครั้งหนึ่งห้างจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนด้านในและส่วนด้านนอกนะครับแบ่งเป็นตึกหลายตึกต่อๆกันไปซึ่งถ้าเกิด Mua Mark เดินผ่านมาตรงนี้เราจะเห็นเลยครับว่าเต็มไปด้วยศูนย์อาหารมากมายนะครับและนี่คือเป้าหมายของ Mua Mark ครับที่เดินทางมาที่นี่นั่นคือเหลาเหลาครับเราเดินทางมาเพื่อกินเหลาเหลาสาขานี้โดยเฉพาะเลยแหละครับตอนแรกแฟนของ Mua Mark ก็บอกว่าเนี่ยต้องตามหาให้ได้นะไอเราก็คิดในใจอร่อยขนาดไหนวะกูขอชิมทีนึงเงี้ยม เออว่ะเออใช้ได้อร่อยเออมันเป็นโยเกิร์ตแบบสไตล์ไม่ไม่เปรี้ยวมากครับแต่ไปออกรสหวานนิดๆพอทานจบปุ๊บรู้เลยว่าทำไมต้องมากินเยี่ยมมากครับโอ้ยดีใจที่มาพอหลังจากจบตรงนั้นปุ๊บมาก็ถึงเวลากินข้าวนะครับเพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วนะครับก็มาฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนั่นเองครับวิธีการเลือกร้านอาหารไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าหน้าที่อย่างนี้ก็จะมีแบบโซน food court ด้วยนะครับมีศูนย์อาหารจากภายนอกด้วยที่ราคาในย่อมเยามากๆเลยแต่ Mua Mark เลือกจะมากินภายในตัวตึกนะครับวิธีเลือกก็ง่ายนิดเดียวนะครับร้านไหนคนเยอะกูเข้าร้านนั้นนะครับเพราะว่ามันการันตีถึงความอร่อยนั่นเองครับ <laughs> แล้วรสชาติของอาหารที่นี่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นกึ่งมาเลเซียแต่มันออกสไตล์จีนเพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่ครับแล้วเราอย่างเราเราคนไทยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ชินกับการคุ้นเคยแบบกินกับอาหารมาเลเซียเราเลือกเข้ามาในที่สถานที่ที่เป็นท่องเที่ยวจริงๆจังๆเนี่ยอาหารส่วนใหญ่จะไปในโซนของทางจีนมากกว่าครับซึ่งคุ้นเคยมากเลยแบบบ้านเราเวลากินข้าวเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น Mua Mark ก็เลยเลือกร้านนี้นั่นเองครับอย่างแรกที่ Mua Mark สั่งมาก็คือพวกชานะครับแล้วก็ขนมผักกาดนะครับนี่ขนมผักกาดเลยก็คุ้นเคยกันดีนะครับก็เลยขออนุญาตแบบสั่งมาแบบง่ายๆเอาแบบที่เรารู้รู้กันก่อนนะว่ามันกินแล้วเราไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับอ่าเพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยเราไปกินข้างนอกอยู่แล้วพอมื้อนี้ขอแบบมาเป็นรสชาติบ้านเรานิดนึงแล้วกันครับ <laughs> ก็เลยสั่งขนมผักกาดมาชิมหน่อยซึ่งแน่นอนครับได้ความคุ้นเคยของรสชาติแบบอาหารที่กินในบ้านเรามากขึ้นนั่นเองครับแต่ว่านี่คือแค่เมนูเดียวนะครับที่ Mua Mark สั่งมาแบบคุ้นเคยส่วนเมนูอื่นเนี่ยเราสั่งแตกต่างไปนะครับนั่นก็คือเป็นประมาณเหมือนก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับสองของ Mua Mark เนี่ยจะคล้ายกับกึ่งราเมงนะครับสำหรับไซส์ของที่นี่ก็จะมีไซส์เอ่อเหมือนเล็กกลางใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะไม่มีกลางนะมีแค่ธรรมดากับพิเศษเลยอันนี้ผม Mua Mark เนี่ยสั่งชามพิเศษเลยนะครับคืออยากรู้ว่ารสชาติอาหารเนี่ยที่เขียนไว้ในคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เลยซัดเป็นชามใหญ่มาแบบพิเศษเลยพอเราชิมเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับโอ้รสชาตินี้ใช่เลยครับคล้ายๆราเมงไม่หรอกมันเป็นราเมงเลยในมุมของ Mua Mark ซึ่งพอกินแล้วเอ้ยมีความนึกถึงญี่ปุ่นขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสำหรับใครที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยแล้ววางแผนกันระยะสั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่พอนะครับแต่สำหรับ Mua Mark เนี่ยไม่ได้เดินทางมาเพื่อจะมาอยู่ที่นี่ระยะยาวนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงเดินทางมาแค่ช่วงครึ่งวันเท่านั้นซึ่งสวนสนุกเนี่ยมันเริ่มเปิดตอน สิบโมงแต่ว่าตอนนี้คือเที่ยงเนี่ย Mua Mark ก็ต้องเดินทางต่อแล้วเพราะว่าณที่เกาะแห่งนี้ครับหรือก็คือตัวเกนติ้งไฮแลนด์เนี่ยมีจุดท่องเที่ยวอ่ะค่อนข้างเยอะแต่เด่นๆเนี่ย Mua Mark อ่ะเล็งไว้สองที่นะครับก็คือเกนติ้งไฮแลนด์คือที่แห่งนี้ที่เดินทางมาที่ตึกตึกนี้แต่ว่าอีกที่หนึ่งครับคือเราจะไปวัด chinswee นะครับโอ้โหเรียกยากมากเลยนะฮะต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าในจังหวะที่เรามาเนี่ยคือแดดไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะฮะอากาศที่นี่คือต้องบอกว่าดีมากๆเลยไม่รู้มีใครย่างหมูย่างอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับ <laughs> หนูนะสงสัยจะเผาหูหนูอยู่นะฮะเอาโอเคเรากำลังเดินทางนะครับลงไปหนึ่งระดับนะครับเพื่อไป แวะเคารพสักการะนะครับพระอาจารย์ chinswee นะครับหรือก็คือเทพเจ้าที่ชาวบ้านเนี่ยในมณฑลฟู่เจียนให้ความเคารพนับถือครับและเราก็เลยเดินทางมาที่อย่างนี้ด้วยการเดินทางนั้นตอนแรกนึกว่าลำบากนะครับไม่ใช่เลยที่นี่เมื่อเราลงมาถึงสถานีนะที่แห่งนี้แล้วเนี่ยมันจะมีทางเดินต่อเชื่อมไปถึงวัดนั่นเองครับและนี่คือวัดที่เป็นเป้าหมายเราที่เราจะไปนั่นเองครับเอาละครับพอเราเดินทางมาเสร็จปุ๊บ ระยะทางไม่ไกลที่คิดครับเพราะสะดวกไปด้วยบันไดเลื่อนนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับเดินทางไม่ไกลและไม่เหนื่อยเลยผู้สูงอายุยังมาได้เลยครับ พอเดินทางมาถึงวัด chinswee นะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยเหมือนหลงมาอีกยุคนึงเลยครับเราเหมือนอยู่ในประเทศจีนเลยฮะคืออาจจะไม่เคยไปนะครับแต่นี่เหมือนเหมือนเหมือนนะครับคล้ายๆนิยามนะครับคือมันยิ่งใหญ่มากอะแล้วพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นเลยว่ามันมีทั้งสองชั้นนะครับก็คือชั้นล่างที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้กับชั้นด้านบนที่สามารถเดินเลาะเขาได้นะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับเพราะว่าณที่แห่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าป่าเนี่ยมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีนะครับเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะส่วนลิงตัวนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ถึงนะครับเพราะว่าร้องดังเหลือเกิน <laughs> พอดีอยู่ในช่วงการโชว์ตัวพอดีนะครับเขาก็เลยขึ้นมาโชว์ตัวให้เราดูแต่พอโชว์จบปุ๊บเขาก็มุดลงไปเหมือนเดิมนะครับก็มันเป็นหน้าที่ของเราต่อนะครับเราต้องเดินทางเที่ยวชมต่อซึ่งพอเดินตัดออกมานะครับเราจะเห็น พื้นที่ขนาดใหญ่ที่เป็นลานโล่งนะครับแล้วก็เป็นในโซนที่ให้เราเนี่ยสามารถสักการะพระพุทธเจ้าได้นะครับแล้วเราสามารถเดินลงไปด้านล่างนะครับซึ่งเป็นถนนด้านล่างซึ่งจะมีสตาร์บัครออยู่นะครับตอนแรกโมมาร์ก็คิดว่าจะลงไปแต่ว่าเปลี่ยนใจขอเดินตัดริมเขามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งริมเขาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประติมากรรมหุ่นปั้นนะครับที่แสดงถึงสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นอย่างยมโลกเอ่ยหรือว่าเป็นสวรรค์เอ่ยนะครับถ้าเราเดินตัดมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นอักษรภาพนะครับแล้วก็แต่อ่านไม่ออกนะ แล้วก็เป็นเหมือนเขาหัวกัวซานนะครับอ่าก็จะมีในเรื่องของไซอิ๋วนะครับอ่าพระโพธิสัตว์นะครับกวนอิมนะครับตือป้อยก่ายนะครับแล้วก็พระถังซัมจั๋งนะครับแล้วก็แสดงเป็นภาพต่างๆออกมาเป็นสถานการณ์อย่างเช่นหงอคงนะครับหรือ ตัวเฮ่งเจียเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคนเลี้ยงม้าแล้วก็เรียกว่าไปกำลังอัญเชิญพระไตรปิฎกร่วมกับพระถังซัมจั๋งนั่นเองครับซึ่งในมุมนี้พอเรามองตัดผ่านออกไปนะครับเราเห็นกระเช้าจาก awanaskyway สวนขึ้นสวนลงตลอดเวลาด้วยนะครับวัด chinswee เนี่ยฮะตั้งอยู่ในป่าหินที่มีระดับความสูงเหนือน้ำทะเลถึง สี่พันหกร้อย ฟุตนะภายในวัดได้ประกอบไปด้วยเจดีย์เก้าชั้นที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่แกะสลักใหญ่มากนะครับหอชมวิวสถานปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มีร้านอาหารเจอยู่ด้านล่างด้วยแล้วก็มีรูปปั้นต่างๆมากมายนะครับซึ่งเราเก็บภาพถ่ายได้ไม่หมดแต่บอกเลยว่าถ้ามาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ารูปมันสวยมากครับในมุมต่างๆที่โมมาร์คถ่ายมาบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะงั้นใครที่จะมาดูคลิปโมมาร์คแล้วอย่าลืมท่องเที่ยวตามโมมาร์คด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โมมาร์คด้วยนะครับสวัสดีครับ